ผมไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ
เฮ้ยฉันก็คิดเหมือนกันว่าชีชี่จะเจอกับเรื่องแบบนั้นน่ะ
คิดว่าพอเจนัสกับชาชากลับจากไปหากันซอดี้แล้วก็จะได้ออกเดินทางกัน
โรเชตกับเคเคก็ไล่ตามมาซะอีก
ถึงแม้เราจะชนะก็เถอะฮะคิดว่าคงจะรู้ผลแล้วซะอีกอะ
ถ้าตอนนั้นฉันห้ามไม่ให้ชีชี่ออกไปแล้วก็โอ้ย เรื่องแบบนี้นะคงจะ
เลวร้ายที่สุดยกโทษให้ไม่ได้เลยฮะ
ลากู
ทำใจแข็งหน่อยสิฮะ
Amdriver นักรบจักรกล
昨日見た夢に沿って通りを歩いたらうつろな世界に咲く一輪の花、時間さえ飛び越えて守るべきものは何、輝く未来を指す道しるべはどこにある。首垂れてしょげてなって先が見えないだろう。少し怖いなら僕がそばにいるよ。聞こえてるか君を呼ぶこのシャウト、届けたいの My soul できる想い乗せて Get 日々のスピードは高みあるイメージで夢のかけら詰め高く高く駆け抜けるよ。僕らは飛ぶ光も影を抱いて飾りなき青い雪胸に秘めて響け Amdriver。
ตอนที่ 32 แตกหัก
ลากู
ลากุ
ฉันน่ะ ไม่เคยรู้ชื่อของเธอ เลยด้วยซ้ำไป
ชื่องั้นเหรอ
ก็ชื่อจริงๆของชีชี่ไงล่ะ ชื่อนั้นน่ะไม่ใช่ชื่อจริงๆชีชี่เป็นแค่ชื่อในวงการน่ะนะ ฮะ ฉันน่ะ ไม่รู้เรื่องของชีชี่ เลยแม้แต่อย่างเดียว คิดว่าจากนี้จะสนิทกันให้มากกว่านี้ ตั้งใจว่าจะคุยกันมากกว่านี้แท้ๆ
เมืองที่เนียวคิสบอกอยู่อีกไกลแค่ไหนนะ
ประมาณ30 กิโลฮะ
รีบออกเดินทางกันดีกว่านะ
ฮะ แต่ว่าตอนนี้ลากุเขา ลากุ พวกเราต้องไปกันแล้วนะ
พอกันที
ว่าอะไรนะ
ฉันจะขออยู่ที่นี่ละ
โอ้ยจะเล่นบทโศกไปถึงไหนเนี่ย พวกเรามีเรื่องต้องทำนายก็รู้นี่นะ
ก็ช่างมันสิ ฉันไม่เอาแล้ว
เข้มแข็งหน่อยสิ นายน่ะเป็น Amdriver นะอย่าลืม
ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นี่
ตอนนี้พวกเราก็ทำได้เพียงแค่นี้แหละ
ในรถนี่เงียบเหงาไปถนัดตาเลยนะ
ก็เป็นคนร่าเริงนี่นะ
จนน่ารำคาญเลยแล้วนะ
แต่ว่าเขาเป็นคนดีมากเลยนะฮะ
นั่นสินะแต่เจ้าลากุ ไม่เป็นไรแน่เหรอ
หมอนั่นจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ถึงแม้จะต้องเจ็บก็เถอะ
ชีชี่
ก็ดูสิ แล้วก็จีน่าเป็นคนใจดีออก ดีจังที่ได้ไปซื้อของกับลากุจินะ ต่อให้ไปกับคนอื่นก็ไม่ happy เท่านี้หรอกนะ
เพราะมัน
เดี๋ยวสิใครกันนะฮะ มีอะไรฮะใครก็ไม่รู้กำลังหมุนคาตาเพาอยู่นะสิฮะ
แล้วกูเราจะไปไหนเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ไม่จริงนะ โรเชตเหรอ
ไปไม่ได้หรือไง ฉันน่ะไม่ให้อภัยมันอย่างเด็ดขาด
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
รีบไปตามหมอนั่นที
จอยเตรียมเนโอครอสไวเซอร์ที
ของฉันด้วย เจนัสกับเซราออกมาแล้วล่ะ โอกาสทอง เพราะถึงยังไงมันก็อาจจะทำให้เธอหมดสนุกไปนิดหน่อยก็ได้นะ
มันจะมีกี่คนฉันก็ไม่เกี่ยงหรอก ฉันจะไล่บี้เรียงตัวเลยคอยดู
เมนูวันนี้คือบี้ให้เละเป็นถั่วกวนเนโอแค่
<laughs> เจน่ามุ่งหน้าไปทางใต้ดีกว่านะ
รับทราบ
อ่ะฮะ เจน่า อย่าเข้ามา
กลับเถอะนะลาคุ
โอ้ย
อันตราย
โอ้ย
ก็บอกว่าอย่าตามมาไงเล่า
เราจะปล่อยได้ยังไงเล่าฮะ
เป็นอะไรไหม
อ๋อ
ฉันน่ะจะ เจ้าโรเชต
ต่อให้ทำเรื่องแบบนั้นชีชี่ก็ไม่กลับมาหรอกนะ
จะแก้แค้นกันเหรอ เลิกทำอะไรบ้าๆเถอะนะ
เรื่องบ้าๆอย่างนั้นเหรอ จะล้างแค้นให้ชีชีน่ะ มันเป็นเรื่องบ้าๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าพวกเราเนี่ยมีเรื่องอื่นที่ต้องทำให้เสร็จก่อนนะ
เมื่อไม่มีชีชี่แล้วฉันก็ไม่มีเรื่องอื่นที่ต้องทำแล้ว
ถ้ายังมีสงครามต่อไปจะมีคนที่ต้องสังเวยเหมือนกับชีชี่อีกนะ พวกเราเนี่ย
ช่างหัวมันเสีย
ลากุ
จะมีสงครามต่อไป จะมีใครที่ต้องล้มตาย มันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน เพราะฉันน่ะ
แต่ว่านายคือ Amdriver ไม่ใช่เหรอ
พอกันที
ว่าไงนะ
Amdriver อะไรนั่น จะเป็นยังไงก็ช่างมัน
ลากุ
แต่ว่า
ฉันไม่ใช่ Amdriver อีกต่อไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็หมดปัญหาแล้วใช่ไหม
พูดอะไรของนายเนี่ยฮะ
เฮ้ย
พอที่เถอะนะทั้งสองคนน่ะ
จะออก
เฮ้ย
มีอะไรกันเหรอ
จับสัญญาณแอมเอเนจีได้นิดหน่อยจากอีกฝั่งหนึ่งน่ะ
ตามมาเหรอ
นั่นสิ เขาออกไปดูหน่อยละ
เออชาชาไปด้วยสิ
อืม
ฮะ เป็นผู้มันจริงๆด้วย จอย ทางด้านหลัง1 กิโลมีบัคชีน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตามเรามาหรือเปล่านะแต่เงินตอนนี้ยังจับสัญญาณไม่ได้เลยระวังหน่อยก็ดีเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อีกเอ้ย
ไอ้เจ้าพวกนั้นก็ถูกบีบเหมือนปลากระป๋องแล้ว
เป็นไงบ้างเดียวแค่
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไปแค่ trailer จะป่นให้เป็นผุยผง เฮ้ย เฮ้ย ย่า ฮิ ย่า ฮิอ้ออ้อ ฮะ เฮ้ย แกเองงั้นเหรอ ชักเบื่อแล้วนะดีกัส
หน่อยนะ
เอากลับกันเถอะ
ไม่มีทาง
ลากุ
เจน่ารีบกลับมาเถอะฮะ
มีอะไรอะ
ดีกลาสฮะ
ดีคลาส
ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องแบบนี้นะ
มันไม่เกี่ยวกับฉันแล้ว
ลากุ
พวกจอยคง
เฮ้ยเย้ น้อย ไม่ยอมไม่ง่ายหรอกนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ ย่าอะ
ไม่นะ
ขยับหน่อยสิฮะ อีกแค่อึดใจเดียว
เฮ้ย
นิวคิส
มาทำอะไรอยู่ในที่แบบนี้ บอกหน่อยได้ไหม
ชีชี่นะตายแล้ว
ชีชี่เหรอ
เพราะถูกโรเชตยิง
งั้นเหรอ เป็นเรื่องที่น่าสงสารจริง
แค่นั้นเองเหรอ
ๆว่าอะไรนะ
เพราะว่านาย เพราะพวกนายชีชี่ถึงเข้ามาพัวพันกับสงครามครั้งนี้ แล้วพูดแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้อย
ชินเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เท่าไรแล้วนะทางนั้นล่ะ
จัดการหมอนี่ก่อนแล้วว่ากันนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ว่าใครจะมาก็เหมือนกันมันไม่มีทางหยุดฉันได้หรอกนะ
เฮ้ย แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ จะบอกให้ฉันหลั่งน้ำตาเพื่อเธออย่างนั้นเหรอ รีบกลับไปรวมกลุ่มกับพวกเจนัสได้ล่ะ
ฉันจะไม่ยอมกลับไป จนกว่าจะล้างแค้นให้ชิชี่ได้
นายเป็น Amdriver นะ อย่าให้อารมณ์ของตัวเองพาไปสิ
ฉันน่ะไม่ใช่ Amdriver อีกต่อไป
ถึงนายจะพูดแบบนั้น ฉันก็ปล่อยให้นายไปไม่ได้หรอก ไอ้หนูอายุ15ที่ไม่ใช่ Amdriver จะทำอะไรได้บ้างล่ะฮะ ลองทำให้ดูหน่อยสิ
ยกหูนะหุบปากไปเลย เย้ย
เป็นอะไรฮะเก่งแต่ปากนั่นหรือไง
หุบปากซะไง
คนที่รู้ความลับของเซอัมแล้ว ควรจะปล่อยให้ทำอะไรตามใจชอบไม่ได้หรอกนะ
ในระหว่างที่ฉันถ่วงเวลาเจ้าพวกนั้นเอาไว้พวกนายก็
เข้าใจแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจน่าเหรอ
คุณดัก
เห็นพร้อมๆกันเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เจน่าอีกนิดเดียวเอง
อย่า เฮ้ย เฮ้ย
ออกมาได้สักที
ลุยเลยลุยเลยลุยเลยไฟลุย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 กันเลย ลุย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 
เฮ้ย
เอาละ ลุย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 
เฮ้ย
Here we go Yahoo Yahoo จิตใจพวกฉันขนาดนั้นเลยหรือยังไง กูปาไปซะไอ้หนูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ นี่ เฮ้ย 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 นิวคิส นี่แก
ลากุ
ฉันจะจัดการดีกลาสเอง ผู้นายตั้งใจจัดการผู้โทปาสที่เหลือให้เรียบร้อยซะ
ลากุล่ะ
ไม่ต้องห่วงแต่แล้วก็สิ
โอ้ย นี่นะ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 
เจน่าระวังตัวด้วยพวกมันแข็งเอาเรื่องเลย
อย่าไปสนใจแขนของพวกมันเล็งไปที่ body สิจัดการเลย
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย มาเลย Fire เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ย นี่แน่
เอาเลยตอนนี้นะเจนัส
รับไป
นิวคิส สำหรับคนทรยศอย่างแกมันเจอดิ
อยากให้ฉันช่วยดับลมหายใจให้แกอย่างนั้น
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ย่า
โอ้ยนี่ฉันต้องร่วงอีกแล้วเหรอเนี่ย
นายต้องร่วงทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้วนี่เดียว
เตรียมออกรบได้เหรอ ถอนกำลังด่วนเลย เรียกคีโกลสออกมาซะ และเตรียมหาจุดที่ลงจอดเอาไว้ด้วย
เข้าใจแล้วฮะ ลากุเฮ้ยลากุ
นี่ฉัน กลับมาแล้ว อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฉันจะระบุตำแหน่งปลายทางให้ดากับทาฟช่วยจอยจัดการที ส่วนชีนก็เช็คเรื่องเติมพลังงานด้วย
ไปกันเถอะ
ฉันมันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ล้างแค้นให้ชิชี่ยังไม่ได้เลย
ลากู
นี่เจน่า
ฮะ
ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ต่อไป ชิชี่ จะดีใจหรือเปล่าล่ะ
ถ้าเป็นชีชี่แล้วก็ คงจะไม่อยากเห็นสภาพของลากูที่เป็นแบบนี้หรอกนะ
君もそうか、退屈だろう。胸の中でこらえた涙の数を数えてるの。今夜僕がさらい出すよ。思い出だけ詰めたカバンを捨ててそう空にしてよ。
いいか愛を奪い合う世界からさよならまたねとそう言ったろ。背を向けて走り出そうぜ。飾り立てたステージの上、夢の続きを君に見せるよ。時にはきっと迷ったりするけど笑い合える時、傷は癒えたりするから。手を伸ばして誓い合えるために待つ僕がいるよ。
ลากูรีบๆลุกขึ้นตั้งหลักใหม่สักทีเถอะ เพราะว่าหมูหลองที่พวกเราอุตส่าห์ไปถึงน่ะ มีพวกศัตรูล้อมเต็มไปหมดเลยฮะ ตอนต่อไป Get Right Amdriver Coming Back ไม่นานเกินรอฮะ